เห็นหน้าใส ๆ จับคู่มาด้วยกันแบบนี้ก็นึกว่าจะต้องมีซีรีส์เรื่องใหม่มาฝากแน่นอน แต่ว่าสองนักแสดงทั้งเฟิร์น นพจิรา และณ ณภัทรครั้งนี้ควงคู่กันมา ในนามดีเจค่ะ เป็นตัวแทนคลื่นดังที่กำลังจะจัดอีเวนต์ใหญ่ รับเทศกาลฮาโลวีน ย่านสยามสแควร์ แน่นอนพอมีคลื่นวิทยุเป็นโต้โผ ก็ต้องมีคอนเสิร์ตจากศิลปินดังมาด้วยค่ะ แถมยังพ่วงด้วยกิจกรรมอีกหลากหลายนะคะ เชื่อว่าจะช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวรับปลายปี หวังไปถึงการทำให้ย่านดังเป็นอีกหมุดหมายสำหรับจัดเทศกาลสากลในอนาคตค่ะ
ถ้าเกิดว่าในปีนี้ค่ะ คือผลตอบรับยังไงมันก็ดีแน่นอน คือเฟิร์นมองว่าปีหน้าไทยเราก็จะอาจจะเป็นอีกหนึ่ง spot ที่ต่างชาติเนี่ยเขานึกถึงเวลาเอ้ยเทศกาลฮาโลวีนอาจจะนึกถึงญี่ปุ่นเกาหลีใต้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่รอบนี้ไทยเราจัดแล้วก็เลยอยากให้เป็นอีก
อ่า
spot ที่ทำให้ต่างชาตินึกถึงหรือว่าคนไทยก็ออกมาสนุกด้วยกัน และนี่คือ 10 เพลงฮิตที่ f อ f recommend ค่ะ ดาวหางฮัลเล่เห็นโลกเป็นโลก
เก็บประสบการณ์ในฐานะดีเจมาได้ราว 2 ปีเท่าๆกันนะคะ แต่ว่าอีกด้านค่ะทั้งเฟิร์นและณเนี่ยก็มี part ของตัวเอง อย่างเฟิร์นเพิ่งเป็นมหาบัณฑิตด้านวิศวกรรมโยธาค่ะ ที่บอกเลยว่าโล่งแล้ว จากเคยโฟกัสขอรับงานแสดงแค่ปีละเรื่อง
เป็น อะไรในแบบที่ตัวเองไม่ได้เป็นอะ
แต่ว่า
แล้วมันรู้สึกแบบ
คิดว่าเป็นแบบนี้แล้วจะดี
หลังเรียนจบก็พร้อมลุยงานเต็มที่ในวงการค่ะ
เออมันรู้สึกมันต้องดีแน่ๆเลยแล้วมัน burn out รู้สึกแบบ
ส่วนหนุ่มณนะคะนอกจากซีรีส์กำลัง
เออไม่อยากทำแบบตื่นมาแล้วแบบ
on อย่าง One Night Stand คืนเปลี่ยนชีวิต
ไม่อยากคอมเมนต์ได้ แต่การที่คุณมารดน้ำกรดใส่เราอะ
ยังรับบทยูทูบเบอร์ทำช่องของตัวเองด้วย
เราไม่
คล้ายพอดแคสต์ค่ะ
ได้ช่วยอะไรให้มันดี
ไม่เห็น
พูดคุย
ขึ้นอะ
ไม่เห็นว่า
สบายๆเห็นเป็น
เออ
เจตนาคืออะไรวะ
หน้าใหม่ในวงการ talk แต่ว่าหนุ่มณ
ใช่ในตอนแรกเราเสียใจมากเราร้องไห้แบบ
กลับชวนแขกรับเชิญพูดคุยได้แบบเจาะลึกถึงใจค่ะ
ทำไมเราต้องมาโดนอะไรอย่างนี้อะไรเงี้ย แล้วเราก็
ผมเป็นคนหาคำถาม
ดีขึ้นได้
กับ ตั้งคำถามกับชีวิตว่าสมมุติว่า เราเครียดเรื่องนี้ มันมีเหตุผลมาจากเพราะมันมีสาเหตุมาจากอะไร แล้วเราจะสามารถจัดการมันได้ไหมถ้าเกิดมันเกิดขึ้นมาแล้วเรามีความสุขทำไมความสุขมันอยู่ได้แป๊บหนึ่งแล้วมันหายไปมันเกิดจากอะไร เนี่ยผมคนตั้งคำถามกับพวกนี้ตลอดแล้วผมก็เลยอยากรู้มุมมองของแขกรับเชิญที่ผมเชิญมาดู
ทั้งเฟิร์นและณภัทรนะคะ มีจัดรายการประจำเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ก็เลยจะเน้น feel สบายๆค่ะ พูดคุยเรื่องไลฟ์สไตล์ซึ่งก็มองว่าแม้ไม่ใช่ยุคทองของวงการวิทยุ แต่การที่คลื่นเป็นตัวตั้งตัวตีมีอีเวนต์บ่อยๆ และมักดึงศิลปินรุ่นใหม่ในกระแสมาสัมภาษณ์ ก็ทำให้สามารถจับกลุ่มนักฟังได้หลากหลายละค่ะ